ค่ะวันนี้มาพบกับเพจ Cooking by Wariphin อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูง่ายๆก็คือไส้กรอกหนังกรอบผัดถั่วงอกนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือถั่วงอกนะคะ อันนี้ถั่วงอกที่เราซื้อมา ยี่สิบ บาทสวยสวยงามเลยค่ะ แล้วก็จะมีไส้กรอกหนังกรอบนะคะ เอามาสไลด์เป็นชิ้นบางๆ หรือจะหั่นเป็นกลมๆก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็กระเทียมสับแล้วก็ต้นหอมนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่น้ำมันไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมแล้วใส่ไส้กรอกหนังกรอบเราลงไปเลยค่ะ ผัดเลยค่ะใส่ถั่วงอกของเราลงไปเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะ ใส่ซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะใส่น้ำตาลทรายสักหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ผงใส่ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มไปอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแค่นี้เองค่ะใส่ต้นหอมของเราโรยลงไปเลยนะคะใช้ไฟแรงนะคะเนี่ยโอเคเสร็จแล้วนะคะปิดแก๊สเลยนะคะ ไส้กรอกหนังกรอบผัดถั่วงอก หน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟกันใส่จานกันเลยนะคะ เรามาจัดเสิร์ฟใส่จานร้อนๆกันเลยนะคะ ไส้กรอกหนังกรอบผัดถั่วงอกค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ อร่อยและมีประโยชน์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูไส้กรอกหนังกรอบผัดถั่วงอก อร่อยและทำง่ายด้วยค่ะ